โรงเรียนหนองตากยาตั้งวิริยราษฎร์บำรุง กับการดำเนินโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน โรงเรียนหนองตากยาตั้งวิริยราษฎร์บำรุงของเรา ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บนพื้นที่ ห้าสิบสอง ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบแปด ตารางวา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมป้ายโรงเรียนขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โดยท่านผู้อำนวยการ นางวรีรัตน์ศิโรรัตน์ธัญโชค และซึ่งท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของพื้นที่รกร้างในโรงเรียน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สามารถปรับปรุงเพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ดีได้ โดยเริ่มจากรู้จักพื้นที่ทั้งหมดในโรงเรียน โครงสร้างโรงเรือนเก่า ซึ่งเราต่างมองเห็นว่าควรจะเป็นแหล่งเรียนรู้สู่อาชีพได้ดี โดยเริ่มจากการปรับปรุงจากโครงสร้างเก่าๆก่อน และเมื่อการสำรวจและรู้จักพื้นที่ในส่วนที่จะสร้างแหล่งเรียนรู้สู่อาชีพแล้ว ทางโรงเรียนจึงเริ่มมีการวางแผนกับบริเวณที่รกร้าง เพื่อให้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงเกษตร โดยเริ่มจากการศึกษาดูงาน เพื่อนำกลับมาพัฒนาพื้นที่ในโรงเรียนของเรา โดยเฉพาะการศึกษาดูงานในเชิงเกษตรนั้น อาทิเช่น ปลูกผักบนดิน ปรุงดิน ระบบน้ำ และเมื่อเราผ่านการเรียนรู้สู่การวางแผนแล้ว เราก็เริ่มกลับมาริเริ่มปฏิบัติการในโรงเรียนค่ะ เราเริ่มจากการวางโครงสร้าง จากโครงสร้างที่เรามีอยู่เดิม ให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่อีกครั้ง โดยมีการใช้เทคโนโลยี เช่น การจัดทำระบบน้ำ จากครูผู้ที่มีความสามารถ การดูแลเอาใจใส่ผลผลิตและครูผู้ที่มีความรู้ เพื่อให้ผลผลิตเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ และเมื่อระยะเวลาผ่านไป ผลผลิตของเราก็เริ่มออกมาให้เห็น โรงเห็ดเล็กๆของเราที่ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากท่านผู้อำนวยการ เห็ดนางฟ้า นี่คือผลผลิตที่เด็กๆรอคอย และสนุกกับการจำหน่ายจ่ายแจก เริ่มต้นจากจำหน่ายที่คุณครู ผู้ปกครอง และนำออกสู่ชุมชน และต่อมาทำให้เราเริ่มมีการคิดต่อยอด และเข้าสู่ระยะที่ห้า นั่นคือการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผลต่อไป ในขณะที่นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้จากการขยายผลนั้น นักเรียนก็เริ่มคิดต่อยอดว่า เห็ดนี้เราสามารถนำไปแปรรูปอะไรได้บ้าง จากการเพาะเห็ดนางฟ้าของเด็กๆ ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้การขยายผล และรู้จักการแปรรูปอาหาร ซึ่งนั่นทำให้เด็กๆเกิดความภาคภูมิใจและอยากจะนำเสนอ การแปรรูปอาหารนี้ที่เรียกว่าแหนมเห็ด มารู้จักวิธีการทำแหนมเห็ดกันค่ะ โดยการเลือกเห็ดนางฟ้า แล้วฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ หลังจากนั้นเราก็มาทำเห็ดให้สุกค่ะ โดยผ่านกรรมวิธีการนึ่ง ในซึ้งหรืออุปกรณ์อื่นที่เรียกว่าหวดก็ได้ค่ะ เรานำเห็ดที่เราเตรียมไว้มาล้างให้สะอาดก่อนนึ่งค่ะ และในขณะที่เรากำลังนึ่งนั้น เราก็มาเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นเลยเช่นกระเทียม ที่เราจำเป็นต้องใส่ค่ะ และเมื่อเห็ดเราสุกแล้ว เราก็จะทำการผสมวัตถุดิบของเราลงไปค่ะ มีเกลือ ข้าวสุกแช่น้ำ มีชูรส มีกระเทียม และเมื่อใส่วัตถุดิบเสร็จแล้ว เราก็จะทำการคลุกเคล้า แล้วก็ขยำให้วัตถุดิบและเห็ดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือการบรรจุลงในถุงพลาสติก โดยใส่ลงไปบริเวณก้นถุงพลาสติกหนึ่งข้าง และก็มัดเพื่อให้มีลักษณะเป็นแหนมตุ้มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แหนมเห็ดของเราที่ได้จากเห็ดนางฟ้า แหนมเห็ด ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการต่อยอดของผลผลิต ขอบคุณโครงการดีๆ โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน ที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากทำโรงเรือนผักไฮโดรโปนิกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ